สวัสดีค่ะ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอไกลบ้าน พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ พระราชหัตถเลขาฉบับที่สิบคืนที่สามสิบหกวันพุธที่หนึ่งพฤษภาคม ความต่อไปว่า เวลาเย็นหมอไปแล้วจะทนอยู่กับบ้านไม่ได้ต่อไป จึงขึ้นรถมอเตอร์คาร์ไปกับรพี บริพัตร อุรุพงษ์ เย็นตราด้วยกันเท่านั้น ไปทางตะวันตกซึ่งจะไปในแดนฝรั่งเศส จนถึงที่แหลมอันหนึ่ง ลงมาตกน้ำ เป็นที่รถไฟเข้าปล่อง ที่ตรงนั้นเงียบ และแดดส่องตรงจึงได้ลงเดินตากแดดเล่นตามคำแนะนำของหมอ แกว่าถ้าอยู่แต่ในที่ร่มจะทำให้เลือดน้อยไป แต่ก็เป็นการประดักประเดิดในเรื่องเดินนั้น ด้วยลมพัดจัดเสมอ ประเดี๋ยวหมวกหลุด ประเดี๋ยวต้องเดินทวนหน้าตื้อ มันดีที่ไม่เหนื่อย เดินไปเท่าไรเท่าไร ข้อก็ไม่ล้า ถ้าเวลาขึ้นชันๆหน่อย รู้สึกเหนื่อย แต่หยุดเสียประเดี๋ยวก็หายหายไม่ต้องกินน้ำ เพราะที่แท้มันกินทางตัว คืออากาศที่เข้าทางปาก หรือทางจมูก รู้สึกเยือกเย็นเข้าไปภายใน เหมือนได้กินน้ำแข็งหายเหนื่อย ข้อที่จะต้องเที่ยววิ่งหาน้ำกินนั้น เป็นไม่มี เพราะฉะนั้นในยุโรปฝรั่งจึงได้เดินทน ทำหรือเล่นการออกกำลังที่เรียกว่ากรีฑาได้มากมันเบาแรงกว่าที่จะทำในเมืองเรามากมายนัก เหมือนแนะนำให้ออกกลางแดด มันออกได้จริงๆ สบายจริงๆ โทษจึงไม่ออกไม่สบาย เอาไปแนะนำเมืองเรา ขืนทำมูมมามก็อาจจะจับไข้ เดินไปหน่อยหนึ่งถึงโรงสุรา ซึ่งตามหนทางเลียบทะเลเหล่านี้ มีรายๆกันไปตลอด คงจะปลูกอยู่ฟากถนน ข้างริมทะเลซึ่งเป็นหน้าผาชันๆ ลอยอยู่ไม่ติดต่อกับโรงเรือนอื่นๆ เป็นตึกพื้นดินปูกระเบื้อง ไม่ใคร่จะเกินสองห้อง หรือมีปรำหลังคาอะไรต่อออกไปบ้าง แต่โรงที่พ่อแวะนี้เป็นสองห้อง ห้องกลางตั้งชัวมีขวดเหล้าต่างๆ มีโต๊ะสำหรับนั่งกินเหล้าสองโต๊ะ ห้องในเข้าไปอีกห้องหนึ่งมีโต๊ะอีกโต๊ะหนึ่งที่พื้นเป็นน้ำแฉะเหมือนหิ้วถังน้ำเข้ามาหยดเปื้อนแต่ไม่มีน้ำจะเปื้อนอื่นไม่ได้นอกจากเหล้าหก มีคนนั่งกินเหล้าอยู่หกเจ็ดคน เมื่อแรกไปถึงกินอยู่ห้องในก็มีห้องนอกก็มี นึกว่าทีจะมีคนเมามาอยู่ในนั้นบ้าง เดินเข้าไปดูท่วงทีเห็นมันก็ดีอยู่รู้สึกว่าเราเป็นคนโตเข้าไปในนั้นที่จะรู้สึกว่าเป็นเจ้าเป็นนายก็เห็นจะไม่ใช่ จะรู้สึกด้วยมอเตอร์คาร์ก็ไม่ใช่เพราะเราจอดรถไว้ห่างไกลลุกขึ้นโจกเจกเดินออกไปนั่งห้องนอกเอง ตาเจ้าของโรงเอาเก้าอี้มาตั้งเอาผ้ามาปูโต๊ะต้อนรับไต่ถามถ้าจะบอกอย่างพระณรงค์วิชิต ค่ะคุณผู้ฟังคะพระณรงค์วิชิตจรบุตรสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์ แต่งไว้ในจดหมายเหตุราชทูตไทยไปเมืองฝรั่งเศสเมื่อรัชกาลที่สี่นะคะ ถ้าจะบอกอย่างพระณรงค์วิชิตก็ต้องว่าพูดกันเรื่องกินเหล้าคือถามว่ากินเหล้าอะไรพ่อรับทุกอย่างอย่างหนึ่งนั้นเรียกว่า คิอันติคือเหล้าแดงที่เป็นขวดป่องๆคอเล็กมีฟางหุ้มอยู่ครึ่งขวด เช่นกับอีผู้หญิงในรูปเขียนที่ห้องแปะเต๋ง รินให้ตาแก่กินเหล้าเช่นนี้มันขันอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ต้องใช้จุกกรอกเหล้าลงไปในขวดรูปเผลาะแผลแล้วเอาน้ำมันออลิฟกรอกหนาประมาณกว่านิ้วนิดหน่อยที่ปากเอาแต่กระดาษหุ้มไว้เท่านั้นเวลาจะรินเปิดกระดาษที่ปากแล้วเอาหลอดแก้วคล้ายกับสูบน้ำอบฝรั่งแยงลงไปในปากขวดพอเสมอน้ำมันแล้วดูดปลายหลอดด้วยปากสูบน้ำมันขึ้นมาหมด แล้วเทลงเสียในถ้วยต่างหากสำเร็จกิจการเปิดขวดกันเท่านั้นพ่อได้ชิมดูดูรสชาติมันจืดๆแต่เขาว่าเหล้าอิตาเลียนแล้วไม่บอกรสแต่แรกเว้นแต่เมาง่าย ได้ซื้อเหล้าเช่นนี้สองขวดให้แก่ฝรั่งนักเลงเหล้าที่เขาอยู่ในนั้นเป็นที่พอใจ รินแล้วลุกขึ้นยืนดื่มให้พ่อ คราวนี้ได้ว่าซื้ออย่างที่สองต่อไป เรียกว่าบาเบร่าอามาบิล่าสีเหลืองเหลืองเป็นอย่างว่าเหล้าขาวแล้วมอบให้ท่านพวกนักเลงเหล่านั้นอีก ยังอีกขวดหนึ่งที่เป็นอย่างที่สามเรียกว่ามอสคาโตหวานก็ได้ให้ท่านพวกนักเลงเหล่านั้นเขาอีกกว่าจะเปิดขวดที่สามแล้วขวดที่หนึ่งเกือบหมดคราวนี้ปรารภถึงตาเจ้าของไม่ได้ผลประโยชน์จะให้อะไรแกดีตกลงต้องไปสืบว่ามีผู้หญิงที่ขายเหล้าอยู่คนหนึ่งเป็นลูกเจ้าของร้านหรือไม่ใช่ได้ความว่าเป็นลูกแล้วให้เงินยี่สิบแฟรงค์ ออกจากร้านนั้นเดินต่อมาอีกจนถึงโรงอีกโรงหนึ่งเป็นระยะกันคราวนี้แกมีปรำต่อโรงออกมาไม่ได้เข้าไปในโรงหยุดแต่ที่ปรำตาเจ้าของโรงอยู่ข้างจะต้อนรับแข็งแรงแกจะเป็นอะไรมาแต่ก่อนหรือกระไรกระไรรู้ไม่ได้เพราะพูดกันไม่ได้สักคำ แต่เห็นมีผ้าแถบเล็กๆติดที่หน้าอกถึงสี่อันคราวนี้เราไม่เล่นเรื่องเล่าด้วยเห็นทีหนึ่งแล้วคงเหมือนกันลูกสาวเอาไข่มาเลี้ยงไข่นั้นดิบๆมีพริกไทยกับเกลือมาด้วย เมื่อแรกนึกว่าจะเป็นแต่ซื้อมาต้มกินที่บ้าน นางนั่นมาเตือนให้กินเราก็ไม่เข้าใจเรียกจะเอาไข่สุกมันก็ไปเอามาให้ทั้งตะกร้าเพื่อจะให้เป็นที่เข้าใจดีเจ้าของต้องเจาะแล้วดูดกินเป็นตัวอย่างเราจึงอ้อ กินลองดูบ้างของมันอร่อยดีจริง ไม้ซึ่งเราสำคัญว่าไม้จิ้มฟันเสียบอยู่กลายเป็นไม้สำหรับเขี่ยไข่ โรงสุราโรงนี้เป็นต้นทางที่จะลงไปออสเปดาเลตตี้ เป็นสองแพร่งทางลงต่ำเป็นทางไปเมืองเก่าซึ่งอยู่ริมน้ำทางขึ้นสูงเป็นทางไปเมืองใหม่พ่อเลือกลงทางเมืองเก่า เพราะขี้เกียจเดินขึ้นสูงแต่เขาห้ามไม่ให้รถมอเตอร์คาร์ลงหมายว่าถ้าเดินลงไปถึงที่เมืองเก่าแล้วจะจับรถกลับขึ้นมาทางเมืองใหม่ พบรถมอเตอร์คาร์ที่ตรงทางแยก แต่ตาครูเจ้าของร้านเหล้าเอื้อเหลือเกินเดินเผลอๆไปประเดี๋ยวมาเดินเสมอหน้ากันกับเราแล้วที่จะมาเป็นเพื่อนด้วยความเอื้อเฟื้อแต่จะเอาอะไรจากแกไม่ได้เพราะพูดภาษาอื่นไม่เป็นนอกจากอิตาเลียนในกลางทางที่เหมือนตีนสะพานลงมานั้น มีบอกขายที่ตัวโตๆที่จะซื้อที่ไว้ตัดขายอย่างเย็นตราพอตกเชิงสะพานเป็นที่แยกทางรถไฟและ station ถัดนั้นเข้าไปก็เป็นร้านตลาดทำก็ไม่สู้เลวออกใหม่ๆแต่ช่างเงียบนักเงียบหนาไม่ใคร่พบคนแวะเข้าไปที่ร้านขายโปสการ์ดซื้อรูปและโปสการ์ดที่ส่งเข้าไปให้ตาครูคนนั้นตามเข้าไปกำกับเย็นตราไปพบเข้าว่า แกเป็นมะเร็ง เลยถูกเกณฑ์ให้ล่อเอาแกไปส่งออกเรี่ยเรี่ยอยากจะขอตัวเลยต้องยั่วว่าขี้ขลาดจึงได้ตกลงพากันลับเลี้ยวมุมไปประเดี๋ยวหนึ่ง เราย้ายร้านไปใหม่ไม่เห็นมีอะไรนอกจากโปสการ์ดกับรูปและของขยี้ขยี้ พอเย็นตราเลี้ยวมุมมาแลเห็นออกวิ่งวิ่งมาได้ครึ่งทางอีตาขรัวคนนั้นวิ่งตามหลังมาแล้วพอมาถึงถามว่าทำไมจึงจัดการเอาแกไปได้บอกว่าชวนแกไปดูมอเตอร์คาร์พอไปถึงมุมเอาเงินให้แกเสียดื้อๆโบกบัตรให้แกกลับเข้าใจว่าเป็นที่ตกลงกันแล้ว ครั้นกลับมาแกก็วิ่งตามกลับมาอีกคราวนี้เรี่ยมากขึ้นต้องเกณฑ์ให้ไปปล่อยตานั่นให้ได้เย็นตราไปแล้วพากันขึ้นกระไดไปอีกชั้นหนึ่ง ถึงชั้นที่เป็นที่ตั้งโรงพยาบาลและอะไรต่างๆพอเดินเลี้ยวมุมก็เจอเย็นตราบอกว่าปล่อยตาครูไว้ที่รถมอเตอร์คาร์แล้วแต่ที่ไหน รถมอเตอร์คาร์จอดอยู่ถัดเย็นตรามานั้นนิดเดียวตาครูนั่นยืนกำกับมอเตอร์คาร์แต้อยู่ เราพากันขึ้นมอเตอร์คาร์นึกว่าจะขับหนีแกไม่ให้ทันแกโดดขึ้นไปได้ แต่ที่จริงบาป แกไม่ได้ตั้งใจจะขึ้นเลยพอเราขึ้นรถกันเสร็จแกก็เปิดหมวกคำนับออกสงสาร ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งจึงแวะที่โฮเทลเดอลาเรน ที่ตำบลนี้ถ้าจะให้เข้าใจง่ายว่าเป็นอย่างไรน่าจะเปรียบด้วยเกาะสีชังคือตัดเขาขึ้นไปเป็นขั้นๆเช่นนั้น แต่ต้องขยายส่วนให้กว้างกว่าเกาะสีชังหลายเท่าพอที่ถนนใหญ่ตึกโตๆตั้งได้ ชั้นล่างนั้นทีแรกเราไปถึงคือแนวรถไฟและที่ร้านไปซื้อของ แล้วขึ้นกระไดอย่างเกาะสีชังขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเป็นหมู่ตึกใหญ่ๆหลังนั้นขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ตลอดหน้าคาสิโนบ่อนฝรั่งซึ่งเป็นที่ตกแต่งต้นหมากรากไม้หรูเพราะเป็นที่ประชุมคนมาเล่นการพนันต่างๆแต่เวลานี้ปิด ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งจนถึงถนนแนวหน้าโฮเทลการจัดโฮเทลได้เคยเล่ามาแล้ว นี่ก็ไม่ประหลาดอะไรกันคือมีห้องนั่งแต่เขาให้เราเข้าไปนั่งห้องในซึ่งอยู่หน้าห้องอ่านหนังสือพิมพ์ เวลาสั่งกับข้าวเราก็เขียนหนังสือบ้างดูหนังสือพิมพ์บ้างจนกับข้าวพร้อมกินด้วยกันห้าคนอาหารดี เป็นการบรรจงเสียแต่ลูกไม้ส้มเปรี้ยวลูกแอปเปิลอ่อนร่วงเองแต่ครั้นเวลาจะกลับเมื่อพ่อเดินออกมาถึงห้องที่เขานั่งนั่งกันที่ไหนพวกท่านยายท่านตาเหล่านั้นลุกขึ้นยืนคำนับถอนสายบัวซ้ำลูกสาวของเจ้าของโฮเทลสองคนเอาดอกไม้มาถวายช่อโต นับว่าเป็นสำเร็จกิจการต้นอย่างที่เขาจับได้ปลายมือเป็นอย่างดี ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลาของเพลงรักรศสองร้อยสามสิบสองณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรีคลื่น เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ และย้อนหลังรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมรินทร์เรดิโอ ดอท คอม นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ